การทำศัลยกรรมความงามเนี่ยคนเป็นมะเร็งทำได้ไหมฮะ
จริงๆ คนที่มีโรคประจำตัวหมอต้องบอกก่อนว่าต้องบอกหมอก่อนเนาะเพราะว่าการทำศัลยกรรมความงามอะครับคุณแพทย์มันไม่ใช่เรื่องที่รีบด่วน ไม่ใช่เรื่องที่เร่งรีบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโรคเนี่ยจริงๆเรารักษาโรคให้หายก่อนแล้วค่อยมาทำศัลยกรรมความงามอันนี้ดีที่สุดครับหมอมีตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งครับเขาเป็นมะเร็งปอดนะฮะเป็นมะเร็งปอดแล้วต้องผ่าตัดเอาปอดออกบางส่วน
อืมใช่
เรียกว่าทำ lobectomy นะฮะหลังจากทำศัลยกรรม
อา
lobectomy เสร็จเนี่ยก็ต้องไปฉายแสงแล้วก็ให้เคมีบำบัดด้วยนะ
โอ้
สุดท้ายร่างกายเขาก็เสื่อมโทรมเขาเลยรู้สึกว่าอยากทำศัลยกรรมให้รู้สึกคุณภาพชีวิตดีขึ้น รู้สึกว่าใบหน้าสดใสขึ้น เขาบอกว่าเขาอยากทำศัลยกรรมให้ดูดีขึ้น เพื่อให้ไม่เป็นภาระต่อครอบครัว
อื
เขาบอกว่าพอเราพอเขาเป็นมะเร็งเนี่ยเขารู้สึกว่าใบหน้าเสื่อมโทรม
ม
คนที่อยู่รอบข้างเขาญาติๆเขาก็จะรู้สึกกังวล รู้สึกมีความทุกข์ สุดท้ายเนี่ยหมอก็ทำศัลยกรรม แต่ว่าทำเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากโรคประจำตัวเขาทำให้ถ้าเกิดทำศัลยกรรมใหญ่เดี๋ยวไม่ปลอดภัยหมอก็ทำแค่ถุงใต้ตาให้นะครับทำศัลยกรรมถุงใต้ตานิดเดียวครับผ่าตัดเล็กนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันบรรลุเป้าหมายเขาเลย เขารู้สึกว่าเขาสดใสขึ้น แล้วสุดท้ายเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้ายต่อไปมีกำลังใจในการใช้ชีวิต
อื้อฮือ
แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าคนมองมองเขามาเนี่ยเขารู้สึกว่าคนอื่นมองว่าเขาไม่ใช่เป็นภาระละรู้สึกว่าครอบครัวก็มีความสุขมากขึ้น
เพราะดูดีขึ้น
ใช่ทั้งๆที่
ดู
อืม
ดู
ทำศัลยกรรมนิดเดียว
ดูไม่ป่วย
ดูไม่ป่วยอ่าอ่าอ่า
ใช่
แบบมันดีนะที่เราตื่นมาส่องกระจก
อืม อืม
แล้วว่า เออ เราสวย แค่นี้เราก็มีกำลังใจออกไปทำงานแล้ว
ใช่ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อืม